มีความคืบหน้ากรณีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ก็ชี้มูลความผิดอดีตข้าราชการของกรมสรรพากร
ค่ะ
ทุจริตคืนเงินภาษีมูลค่าเพิ่มกลับเข้ามาในขบวนการของตัวเองเสียหายหลายพันล้านบาท
ใช่ค่ะ อืม เขาบอกเป็นแก๊งเลยนะคะในการทำภาษีคืนกลับมานะคะแล้วก็ยักยอกคล้ายๆนะคะยักยอกเงินของประชาชนเข้าด้วยซ้ำค่ะเพราะว่าจากความเคลื่อนไหวที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชนะคะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนขึ้นมาค่ะเนื่องจากว่ามีการชี้มูลความผิดนายสุวัฒน์จารุมณีโรจน์
ครับ
อดีตนักวิชาการสรรพากรชำนาญการพิเศษสำนักงานสรรพากรพื้นที่กรุงเทพมหานคร ยี่สิบเจ็ด ในข้อหาร่ำรวยผิดปกติแล้วก็ยื่นคำร้องต่อศาลขอให้ทรัพย์ตกเป็นของแผ่นดินนะคะคือมูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทโดยมีการกล่าวหาข้าราชการท่านนี้นะคะเพราะว่าผิดในฐานะทุจริตต่อหน้าที่หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการจากการอนุมัติคืนเงินภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นเท็จโดยพบว่ามีการ
ครับ
เอาเงินขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่มเข้าบัญชีเงินฝากของนายสุวัฒน์จารุมณีโรจน์อดีตข้าราชการท่านนี้แหละค่ะทำให้ปปช.ต้องตั้งเรื่องสอบแล้วก็มอบหมายให้นางสาวสุภาปิยจิติกรรมการปปช.นะคะเป็นเป็นกรรมการอนุกรรมการไต่สวนอีกทีหนึ่งค่ะ
ครับ ครับผลการไต่สวนของอนุกรรมการครับพบว่ามีเงินจากกลุ่มบริษัทผู้ประกอบการส่งออกที่ขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ แวต โดยมิชอบ ยี่สิบหก บริษัทครับเงินฝากเข้าบัญชีของนายสุวัฒน์กับบุคคลใกล้ชิดจำนวน สี่ร้อยสิบห้า ล้านบาทเศษ พอไปตรวจสอบเชิงลึกปรากฏว่าบริษัททั้งหมดถูกตั้งขึ้นมาโดยที่ไม่ได้มีการทำธุรกรรมใดๆมาก่อนสืบเนื่องจากกรณีนี้นะครับที่คนที่กระทำผิดก็เป็นเจ้าหน้าที่ของสรรพากรเอง ยี่สิบหก บริษัทที่ตั้งขึ้นหลายบริษัทในนั้นก็ระบุชัดเจนว่าเป็นผู้ที่ส่งออกเศษเหล็กและมีการทำเรื่องมีเอกสารต่างๆกลับมาที่สรรพากรเพื่อที่จะขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่มกลับมาปรากฏว่าพอไปตรวจสอบเนื้อใน
ค่ะ
ไม่มีการค้าการขายจริงนะครับนอกจากนี้ยังมีทรัพย์สินที่ตรวจพบเพิ่มเติมอีกจำนวนมากครับรวมมูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทเศษทางปปช.จึงส่งเรื่องให้อัยการสูงสุดยื่นคำร้องต่อศาลให้ทรัพย์สินดังกล่าวตกเป็นของแผ่นดินครับ
คุณสุวัฒน์เนี่ยเขาถูกไล่ออก ในคดีเดิม นะคะ ในคดีเดิมเมื่อตอนปีห้าแปดคือห้าหกอะนะคะสองพันห้าร้อยสิบหก แต่ว่าพอสอบไปสอบมาเนี่ย มันเรื่องมันมีการคืนภาษีในพื้นที่ยี่สิบเจ็ดอะค่ะซึ่งคืนให้กับบริษัทที่เป็นบริษัทลมอะค่ะบริษัทลมซึ่งไม่มีธุรกรรมอะไรเลย เกิดขึ้นนะคะประมาณยี่สิบกว่าบริษัทเงินที่เงินที่เงินที่สรรพากรเนี่ยต้องจ่ายให้กับบริษัทลมซึ่งไม่มีการทำธุรกรรมไม่มีการส่งออกแต่บริษัทเหล่านี้เนี่ยนะคะเขาขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะเงินทั้งหมดเนี่ยจากจากบริษัทเนี่ย ได้เข้าบัญชีของคุณสุวัฒน์จารุมณีโรจน์
ค่ะคุณสุวัฒน์นี่มีการร่ำรวยผิดปกติด้วยนะคะเพราะว่าจากการสอบของป.ป.ช.เนี่ยพบว่ามีการถอนเงินปิดบัญชีหรือว่านำไปจ่ายโอนซื้อสินทรัพย์อื่นๆในชื่อของตนเองแล้วก็ครอบครัวก่อนหน้านี้แล้วค่ะดังนั้นจึงต้องมีการอายัดไว้นะคะชั่วคราวค่ะ